สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พบกันที่นี่กับ Miss Grand Pageant Insider ครับ และพี่ลานาคนเดิม มาเมาหม่อยมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนางงามให้กับคุณฟังอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของจากวันแรกสู่วันลา Supra และ Miss Grand ครับ ซึ่งนะครับเมื่อก่อนอย่างที่เราทราบกันเนอะว่า Miss Grand Thailand นะฮะได้มีตัวแทนนะฮะส่งตัวแทนไปร่วมเข้าประกวด Miss Supranational ซึ่งเป็นหนึ่งในเวที Grand Slam ของโลกนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารู้จักเวทีนี้กันดีกว่าครับว่า Miss Supranational นะฮะเริ่มต้นอย่างไร รวมไปถึง Miss Grand Thailand เข้าร่วมการประกวดแล้วก็ถือลิขสิทธิ์ยังไงอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้มาเล่าสู่กันฟังแน่นอน หากพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ การเริ่มต้นการประกวดนะครับอย่างที่แจ้งกันไปแล้วนะครับ 2009 ใช่ไหม นะครับในปีนี้เขาไม่ได้เก็บค่า license ค่าลิขสิทธิ์นะเธอใครอยากไปก็ไป ใครมีเงินส่งนางงามก็ส่งนะฮะซึ่งนะครับแม้ว่าจะไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินไม่ใช่แม้ว่าจะไม่มีค่าลิขสิทธิ์แต่ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็ถือว่าแพงอยู่นะประเทศไทยตอนนั้นยังไม่มีใครส่งนะครับให้เป็น ตัวแทนไปประกวดนั่นเองครับเริ่มต้นในปี 2010 นั่นเองก็คือแก้วเมธาวีบูรพาสิงห์นั่นเอง ซึ่งสิทธิ์ในตอนนั้นนะครับเป็นของครูนิวบ้านโป่งนะฮะหรือครูนิวมิสแกรนด์ราชบุรีนะฮะPD ในปี 2016 กับ 2017 นะครับก็ได้ส่งนะครับคุณแก้วเมธาวีนะครับเข้าร่วมนะครับซึ่งด้วยความที่คุณแก้วเมธาวีก็เป็นคนที่แบบว่ามีรูปร่างนะฮะที่แบบว่า ดูแบบ exotic เนาะมีใบหน้า exotic แบบว่า มีความเป็นไทยมีความเก๋ๆนะฮะก็ทะลุผ่านเข้ารอบไปเลยนะฮะก็คือ ไปจนถึงรองอันดับ 4 นะครับ Miss Supranational ในปี 2010 นั่นเองครับนี่ก็เป็นการเปิดประตูเลยนะครับครั้งแรกของสาวไทยแล้วก็เปิดประตูไปพร้อมๆกันกับแก้วเมธาวีบุรพาสิงห์นั่นเองครับแต่ในปี 2011 นะครับก็ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็เปลี่ยนมือนะครับเป็นคุณเป้เจ้าของเวที Mr. Global นั่นเองนะครับคุณเป้ก็ได้ถือลิขสิทธิ์ในปีนี้นะครับซึ่งก็มีการส่งตัวแทนไปประกวดนะครับนั่นก็คือ คุณกุ๊กเก้ปานิกาวรบุญสิรินะครับก็เป็นรอง Miss Thailand World นั่นเองครับเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้นะครับแต่ว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับตำแหน่งกลับมาแต่อย่างใดนะครับ โดยที่ว่านะครับในปี 2012 ต่อมานะครับคุณเป้ก็ยังคงได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวดเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือนันทวันวรรณจุธานะครับหรือน้องนันนั่นเองนะครับซึ่งน้องนันเองนะครับก็เป็น top 10 นะครับ Miss Thailand World 2009 นะครับแล้วก็รางวัลที่ต่างชาตินะครับก็คือรองอันดับ 3 World Supermodel 2010 นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศจีนนั่นเองครับสำหรับนะครับนันทวันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใบหน้าสวยคมเข้มตามฉบับสาวไทยนะครับซึ่งนะครับ ก็ทะลุเข้าไปนะครับจนถึงรองอันดับ 1 Miss Supranational 2012 นะครับโอ้โห ถือว่าใกล้มงเข้าไปอีกใกล้เข้าไปอีกนะครับซึ่งก็ตอนนั้นทุกคนก็เริ่มหันมามองเวทีนี้แล้วแหละว่า เนาะสาวไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วก็เวทีจริงๆสมัยนั้นเขาก็จัดดีนะ production อะไรก็ดูดีนะฮะซึ่งยังไม่ค่อยแบบ ออกทะเลเท่าไหร่นะฮะในปีก่อนๆนะครับสำหรับนะครับในปี 2013 นะครับก็สิทธิ์กลับมาอยู่กับครูนิว อดีต PD Miss Grand ราชบุรีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ครูนิวเนี่ยตอนแรกจะมีการร่วมงานกับเวที Miss Thailand Universe นะครับที่มีคุณแดงคุณแจ๊สอะไรแบบนี้ครับที่จัดการอยู่ในตอนนั้นนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยจากการคุยกันแล้วรายละเอียดหรือว่าข้อตกลงอะไรอาจจะไม่ลงตัวนะครับคุณนิวก็เลยไม่ได้ร่วมนะครับไม่ได้ร่วมกับทางทีม Miss Thailand Universe นะครับก็เลยเข้ามาร่วมกับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลเพราะว่าในปีนั้นนะครับมีการเริ่มต้นนะครับการประกวด Miss Grand Thailand ในปี 2013 และนะครับเขาก็จะให้รองนะครับของ Miss Grand Thailand ในปีนั้นนะครับ ค่าสายสะพาย Miss Supranational Thailand และเป็นตัวแทน ประเทศไทยเข้าร่วมการประกวดครั้งนั้นซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของ Miss Grand Thailand เลยนะครับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนั้นนะครับก็คือน้องกุ้งธัญพรศรีเสนนะครับหรือปัจจุบันก็คือกุ้งประภัสรินศรีอริยานนท์นั่นเองครับกุ้งเองนะครับก็เป็นนางงามที่ ใบหน้าจิกๆดึงๆเหวี่ยงๆหน่อยนะแต่ว่านางก็จริงๆนางก็เป็นคนจอยนะเป็นคนขำขันอยู่สนุกอยู่นะฮะแต่น้องกุ้งในปีนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่จับตามองเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวทีต่างชาตินะครับที่คนไทยเข้าร่วมการประกวดเริ่มมีชื่อเสียงกันมาแล้วน้องกุ้งเองก็ทะลุเข้าไปถึง top 20 เหมือนกันนะครับจะเมาเรื่องกุ้งนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่ากุ้งเนี่ย ตอนนั้นเขาก็แซวว่าคนที่มงก็คือปินใช่ไหมหมุดย่าใช่ปะแต่ว่าเขาบอกว่าหมุดย่าเนี่ยจะเข้ามาร่วมงานที่ Miss Grand Thailand 2014 กุ้งว่าเดี๋ยวฉันประชันหน่อยละกันมาสู้กันสักตั้ง ไฟกันสักยกแต่ปรากฏว่ามุดย่าไม่มาจ้ะเขาแอบมาว่ามุดย่าเนี่ยอยู่กับผู้เขามีแฟนไงเขาก็อยู่กับผู้เขานะเขาไม่ต้องมา <laughs> สำหรับนะฮะในปี 2013 น้องกุ้งก็เข้ารอบไปจนถึง 20 คนสุดท้ายนั่นเองฮะก็ถือว่าไม่แย่นะฮะก็แบบว่ายังฝากผลงานไว้อยู่นะฮะในปี 2014 นะครับสำหรับคนที่ได้รับตำแหน่งแล้วนั้นเนี่ยตำแหน่ง Miss Supranational Thailand นะครับสมัยก่อนก็ค่าสายสะพายเลยนะครับก็คือใบเฟิร์นอนัญญามงคลไทยนั่นเองครับกับรูปร่างที่บึมบั่มสะอดสะองนะครับเพราะว่าเธอก็เข้าร่วมการประกวด Miss Model of the World มาแล้วนะฮะเธอก็แบบว่า มีดีกรีต่างชาตินะฮะเวทีนานาชาติอะไรแบบนี้นะฮะน้องใบเฟิร์นก็ได้รับตำแหน่งนี้นะครับซึ่งในปีนั้นคนที่ชนะคือน้องปลาประภัสสรใช่ไหมแต่ปรากฏว่านะฮะข่าวก็เข้ามาว่าเอ๊ะทำไมใบเฟิร์นหายไปทำไมเงียบหายไปนะฮะซึ่งกองปลดน้องใบเฟิร์นหรือเปล่าในปีนั้นเขาไม่ค่อยมีข่าวใดๆนะครับแต่ปรากฏว่า มีการแถลงข่าว Miss Grand International เนาะแล้วน้องใบเฟิร์นก็มาร่วมงานนะครับน้องใบเฟิร์นก็ได้แจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็ยังเป็นตัวแทนการประกวดอยู่นะฮะแต่ว่าด้วยตัวเองเนี่ยเคยผ่าตัดนะฮะในเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะฮะก็เลย จริงๆมันยังไม่หายอะครับตอนนี้ก็คือแบบต้องรักษาเนื้อรักษาตัวร่างกายอาจจะไม่ firm ไม่แซบเท่าไหร่เนื่องด้วยจากการรักษาการทานยาอะไรแบบนี้แต่ในที่สุดนะครับก็มีข่าวหลุดออกมาอีกว่าน้องอ๋อยาดานะครับ Miss Grand Thailand 2013 จะไป เป็นตัวแทนอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าแฟนนางงามเห็นว่ามีการใส่มงกุฎของน้องใบเฟิร์น เป็นประเด็นกันขึ้นมานะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆ ใส่เล่นๆ แค่นั้นเองนะครับ ในที่สุดคนที่เข้าร่วมการประกวด Miss Supranational นะครับ นั่นก็คือน้องปลาประภัสสรดิตดำรง Miss Grand Thailand 2014 นั่นเองครับ ซึ่งน้องปลาเองอย่างที่หลายๆ คนทราบดีเนาะว่า performance ดี รูปร่างสวยนะฮะ แล้วก็แบบว่าชนะใจกรรมการทะลุเข้าไปจนถึงรอบลึกๆ แต่ว่าก่อนจะไปถึงรอบลึกเนี่ยชุดว่ายน้ำ high cut แรงมาก โอ้โห หลายชุดมาก สีทอง สีฟ้า สีแดงเต็มไปหมดเลยนะฮะ และน้องปลานะฮะก็คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมา ซึ่งในสมัยนั้นนะครับเขาไม่ได้แบบมาจับมือ2คนไง สมัยนั้นเขาก็ยืนเรียงแถวกัน ถ้าใครได้ตำแหน่งอะไรเขาก็เรียกออกมาใช่ไหมผู้ชนะในปีนั้นก็คืออาชาบัตนะครับจากประเทศอินเดียนั่นเองที่หลายๆคนแอบว่าจริงๆของไทยก็สวยกว่านะอะไรอย่างนี้นะฮะน้องปลาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็แบบว่าใกล้มงไปอีกปีนึงนะครับก่อนที่จะส่งต่อให้กับ 2015 ก็ยังคงอยู่กับ Miss Grand Thailand เหมือนเดิมสำหรับสิทธิ์ของ Miss Supra คนที่ไปนั่นก็คือน้องใบเตยนะครับน้องใบเตยธาราทิพย์สุขดรุณพัฒน์นะครับซึ่งก็เป็นรองของน้องปอไหมในปี 2015 นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับน้องใบเตยไปแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่ามีการวิจารณ์ในตอนนั้นนะฮะตามแฟนนางงามก็บอกว่าจริตน้องล้นไปหรือเปล่าจริตแรงไปหรือเปล่าแต่ถ้าปรับลดมานิดเนี่ยถือว่าจริตถูกกับเวทีซูปรานะแต่ว่าดูแล้วมันดูเยอะไปหรือเปล่านะฮะก็นะครับน้องใบเตยก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่อย่างใดนะครับสำหรับในปี 2015 และในปี 2016 นะครับสิทธิ์ของ Miss Supranational นะครับก็ยังคงอยู่กับ Miss Grand เหมือนเดิมนะครับโดยที่ผู้ที่รับตำแหน่งนั้นก็คือรองหนึ่งนั่นเองคืออ้อยใจอ้อยใจในตำนานของเราชัชดาพรกิมมากรนั่นเองฮะก็ได้เข้าร่วมการประกวดครั้งนี้เนาะในตอนนั้นใช้ชุดประจำชาติของ Miss Grand กาญจนบุรีนะฮะแล้วก็ โอ้โหนะครับอ้อยไปเป็นยังไงฮะที่โอ้โหไม่ใช่เข้ารอบนะโอ้โหเพราะว่าก่อนจะไปก็มีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวกับ เกี่ยวข้องกับพี่เลี้ยงเอ่ยกับคลินิกผู้สนับสนุนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยกว่าจะผ่านจุดนั้นมานะฮะแต่ว่าอันนั้นเราเคยเล่าไปแล้วนะครับใน EP ก่อนวันนี้เราไม่เล่าละนะฮะ อ้อยก็ไม่ได้เข้ารอบนะครับแต่อย่างใดเช่นเดียวกันนะครับและในปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีสุดท้ายของ Miss Grand Thailand ที่จะส่งตัวแทนจากเวที Miss Grand Thailand เข้าร่วมการประกวด Miss Supranational นะฮะเนื่องจากว่านะครับจริงๆมันก็มีเหตุผลเยอะมากแล้วก็มันเป็นเหตุผลของทางองค์กรเนาะเราก็รู้แต่ว่าเขาอาจจะมีแบบว่าความคิดหรือว่า อะไรต่างๆไม่ตรงกันก็เลยนะฮะหยุดส่งดีกว่าในเมื่อฉันกับเธอน่าจะทำงานร่วมกันไม่น่าจะได้อะก็ ปล่อยเลยละกันก็เลยปล่อยสิทธิ์หลุดไปนะครับสำหรับเวที Miss Grand Thailand โอเคครับในปี 2017 นะครับเจ้าใหม่ที่มารับหน้าที่เป็น ND นะครับต่อจาก Miss Grand Thailand ก็คือคุณนาหไทยนะครับและคุณโจกำพลนั่นเองครับแต่ว่ามีที่ปรึกษาก็คือคุณลักไทยมิสนะครับผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ Miss International Thailand นั่นเองครับซึ่งนะครับในการจัดการประกวดในปี 2017 เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยแหละที่จัดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ในรูปแบบของจังหวัดซึ่งคล้ายๆกับ Miss Grand Thailand ในปีที่ผ่านมานะครับสำหรับนะครับ ในเวทีนี้เนี่ยก็จะมีสาวงามทั้ง 77 จังหวัด 77 คนนะครับได้นะครับมาเข้าร่วมการประกวดนะครับขอแอบบอกนิดนึงนะฮะในปีนั้นเนี่ยมีรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand นะครับเข้าร่วมการประกวดด้วยในตอนนั้นนะเนาะก็คือน้องบิวนันทภักดิ์ไกรหาในปี 2017 นะครับแล้วก็ รอง Miss Grand Thailand ในปี 2019 ตุ๊กตามณีรัตน์แดงประเสริฐนั่นเองนะครับเคยเข้าร่วมการประกวดเวทีนี้ด้วยนะครับแต่ว่านะครับผู้ที่เข้า ที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้นั่นก็คือน้องกิฟต์จิระประภาบุญเนื่องนั่นเองครับตัวแทนจากประเทศไม่ใช่ประเทศจังหวัดยโสธรนะครับเขาจัดขึ้นที่สยามนิรมิตนะครับก็ เป็นตัวแทนนะฮะทุกคนเพื่อที่จะเข้าร่วมการประกวด Miss Supranational ที่ประเทศโปแลนด์นั่นเองครับ ซึ่งนะครับน้องกิฟต์เองนะครับก็เดินทางเข้าร่วมการประกวดนะครับที่ประเทศโปแลนด์ก็สร้างผลงานไว้ที่ top 10 นั่นเองครับซึ่งก็นะครับก็ไม่แย่เนาะแต่ว่ากลับมาประเทศไทยของเราก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับเราไปดูโพสต์นี้กันนะครับสำหรับโพสต์นี้นะครับน้องกิฟต์ได้กล่าวไว้ว่าถึงเวลาต้องลากันแล้วสินะใจหายที่ต้องจากกันไปก่อนกำหนดนะครับ ขอให้เธอพบเจ้าของใหม่ที่คู่ควรขอโทษที่ความอดทนไม่พอนะครับโดยที่มี เพื่อนๆนางงามเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับอย่างน้องจินนิตาบุตรดี Miss Thailand World 2016 ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเก็บเพชรไว้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยแล้วกิฟก็บอกว่าคิดถึง Miss Thailand World เช่นกันนะฮะอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มาโพสต์แรงนะครับนั่นก็คือคุณแชมเปญกมลรสนะครับ Miss Queen of Universe 2015 ครับเขาบอกว่าโยนลงถังขยะไปซะเรามีค่ามากกว่านั้นเสียเวลาเปล่าเหนื่อยเปล่าอันนี้ก็คุณแชมเปญได้กล่าวไว้นะเนาะไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเขาก็เลยมีการแต่งตั้งรองอันดับหนึ่งนะครับน้องพินรัตน์มวินทร์นะครับเป็นผู้ ทำหน้าที่แทนน้องกิฟต์นั่นเองครับซึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ตัวแทนที่มาทำหน้าที่แทนนะครับก็เข้าร่วมการประกวด Miss Supranational 2018 ที่ประเทศโปแลนด์นะครับแต่ว่าไม่ผ่านเข้ารอบแต่อย่างใดนะครับและในปี 2019 นะครับก็มีการจัดการประกวดขึ้นอีกครั้งเขาก็จัดขึ้นมานะครับ โดยมีสาวคนนี้เลยนะครับเป็นตัวเต็งก็คือแอนโทเนียโพซิลนะครับซึ่งเคยเข้าร่วมการประกวด The Face Thailand Season 1 นะครับทีม Mentor Ploy นั่นเองครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเธอคว้าชัยชนะไปครองนะครับและนะครับเธอก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าสู่การประกวด Miss Supranational 2019 ที่ประเทศโปแลนด์นะครับแล้วก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับนั่นก็คือเป็นผู้ชนะสาวไทยคนแรกที่คว้ามงแรกของ Supranational นะครับมาครอบครองนั่นเองครับ และในปี 2020 นะครับก็มีการงดการจัดการประกวดนะครับเพราะว่าอะไรก็คือเพราะว่าโควิดนั่นแหละนะครับโควิดก็ทำพิษก็เลยไม่ได้มีการประกวดนะครับแอนก็ได้ครอบครอง 2 ปีนะครับและในปี 2021 นะครับก็คือมีการแต่งตั้งนะครับก็คือ Queen เบญจรัตน์อัครวณิสินเอบินะครับซึ่งก็เป็น Miss Supranational Thailand ในปี 2021 นั่นเองครับซึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเป็นทีมภูเก็ตนะฮะที่เคยส่ง Miss Grand เนาะนะฮะเป็นผู้สนับสนุนด้วยอะไรแบบนี้แต่ว่าในเรื่องราวก่อนหน้านั้นนะฮะมันก็มีเรื่องราวที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ได้รับการติดต่อให้ไปในปี 2021 เนี่ยก็คือพรฟ้าปุณิกาคุณสุนทรรัตน์รอง Miss Universe Thailand ในปี 2020 ใช่ไหมโดยที่ ข่าวก็ออกมาบอกว่าแล้วก็พรฟ้าก็ได้ให้สัมภาษณ์เนาะว่าทีมงานนะครับของ Miss Supranational Thailand ติดต่อมาจริงคุณเนยอะไรแบบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเอ๊ะยังไงพอติดต่อมาแล้วพรฟ้าเขา ก็อยากไปอะไรเนาะแต่ว่าพอตอนหลังพอประกาศว่า จะมีตัวแทนคนใหม่ก็คือน้องควีนเนี่ยเอ๊ะมันเป็นยังไงกันนางก็อาจจะสตันหรืออะไรแบบนี้เนาะตามข่าวที่หลายๆคนเคยเห็นไปนะครับแต่ว่าในปี 2021 นี้นะครับก็คนที่มา ดูแลลิขสิทธิ์ก็คือบริษัท Possible Dream 789 จำกัดนะครับโดยคุณพอลวสวัฒน์วัฒนาสิริสมบัตินะครับก็จะเป็นคนที่ ผลิตจิวเวลรี่นะฮะซึ่งแบบว่าให้ไฮโซนู่นนั่นนี่ทั้งในและต่างประเทศใช่ไหมครับแล้วก็สร้างมงกุฎมานะฮะในตำนานอีกมงกุฎสูงมากนะฮะซึ่งแบบว่า มันอาจจะเหมาะกับพี่ก็ได้พี่ตัวใหญ่หัวพี่ใหญ่พี่ใส่มงสูงแบบนี้อาจจะดูเล็กลงก็ได้ <laughs> ซึ่งนะฮะหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ามงทำไมแบบว่าใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นเจ้าเดียวกับนางสาวไทยที่น้องบินเนี่ยเคยมงด้วยมงเจ้าเดียวกันก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะเนาะนะฮะแล้วก็น้องควีนนะฮะก็เป็นตัวแทนไปประกวดนะฮะที่ประเทศโปแลนด์ล่าสุดเลยก็ได้รางวัลนะครับไม่ใช่ได้รางวัลหรอกเข้ารอบ top 20 แค่นั้นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Miss Supranational Thailand นะฮะที่ตั้งแต่ก่อนหน้านู้นนะฮะจนมาอยู่กับ Miss Grand Thailand นะครับแล้วก็ได้ลาจาก Miss Grand Thailand ไปนะครับไม่เป็นไรนะครับใครที่เป็นตัวแทนของ Thailand แล้วก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้วนะฮะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะนะฮะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Miss Grand Pageant Insider นะฮะได้ทำคลิปต่างๆออกมาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องแฟนนางงามเพื่อนๆลูกๆลูกสาวเพื่อนสาวทั้งหลายกันแล้วกันฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงวินาทีนี้นะฮะวิลานาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ